เนาะก็คือเราจะมีแบบทั้ง5ในการปฏิบัตินะครับซึ่งอันนี้จะเป็นตามแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเนาะแล้วก็หลวงพ่อสมปองของเราที่นี่เราก็จะเดินทาง แบบ สายใครจะมาสายสุขวิปัสสโกเตวิชโชชลพิญโยหรือว่าปฏิสัมปัตโตเนี่ยก็คือท่านก็ครอบคลุมทั้งหมดนั่นแหละนะครับนะนั้นไม่ว่าสายไหนก็ เป็นสายเดียวกันเนาะดังนั้นของเราเนี่ยจะยึดแบบทั้ง5นี้ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราจะไม่มีทางเดินตัวเดินมันเดินไม่ได้ถ้าเราไม่รู้อันแรกก็คือกรรมบท10นะ ใครยังท่องไม่ได้ก็กลับไปท่องเสียนะถ้าสมมติว่าใครไม่มีแบบก็เดี๋ยวขอเพื่อนๆกัลยาณมิตรของเรานะ เพราะว่านี้เป็นตัวกันอบายภูมิ4ถ้าเราจะนั่งสมาธิสวดมนต์แต่ศีลเราไม่บริสุทธิ์มันก็พ้นอบายภูมิไม่ได้นะครับดังนั้นปิดไว้ก่อน อันที่2ก็คือการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ทุกขณะจิตอันนี้จะเป็นบทเพื่อ ให้กำลังใจพวกเราว่าเราเป็นนักปฏิบัติอะเราไม่จำเป็นต้องแบบ ให้มันละความโลภความโกรธความหลงได้หมดหรอกซึ่งอันนั้นมันเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์มันสูงเราทำยังไม่ได้เราแค่บรรเทาหรือเป็นแค่ช่วงเวลาได้ไหมอย่างเงี้ยครับมันจะได้เริ่มต้นใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยวคนไปหวังว่าเอ้ยทำไมยังโกรธอยู่เนาะชอบมีคนถามเนี่ยนักปฏิบัติทำไมยังมานั่งโกรธอยู่เอา ก็ยังไม่จบกิจก็ต้องตอบเข้าไปอย่างนี้เราศิษย์มีครูนะอย่าไปให้เขา ดูถูกเราได้นะก็บอกว่าฉันยังไม่ได้จบกิจเพิ่งปฏิบัติจะมาละโกรธโลภยังไงได้ยังไงเนาะ ก็เถียงเข้าไปเลยนะไม่ต้องไปยอมนะเดี๋ยวเขาจะว่าเราเป็นคนที่ไม่มีครูบาอาจารย์เนาะ ดังนั้นบทที่2เนี่ยก็ ให้ยึดไว้เพื่อที่จะให้กำลังใจเราเริ่มต้นใหม่เพราะว่าทุกคนอ่ะมันไม่ได้มีจิตจะผ่องใสตลอดหรอก แล้วก็ไม่ได้นั่งมีความสุขตลอดเวลาหรอกมันก็ต้องมีเศร้าบ้างสุขบ้างสลับกันไปแต่รู้เท่าทันไหมแค่นั้นเอง ส่วนบทที่3เนี่ยจะเป็นบทที่มีความละเอียดมากขึ้นที่จะทำให้เรารักษาเขาเรียกว่าองค์ธรรมของเราที่ปฏิบัติให้ได้เนาะ ถ้าเราไม่มี อันแบบที่3เนี่ย สิ่งที่เรานั่งสมาธิมาถือศีลมามันก็จะหายไปเคยเป็นไหม ได้ปุ๊บหายนั่งปุ๊บปุ๊บหายเพราะเราไม่มีเครื่องรับเนาะแบบที่3จึงเป็นตัวรับคือจรณะ15เป็นตัวทรงไว้นะครับซึ่งอารมณ์ที่เราทำได้ นั้นจรณะ15เนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณและดังนั้นทุกคน ถ้าใครไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยต้องรู้แล้วแหละนะครับถ้าจะเอาจริงเอาจังนะอันนี้พูดถึงแบบ ไม่ไหวละชีวิตนี้เกิดมามีแต่อะไรก็ไม่รู้จะไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเอาจริงเอาจังกับบทที่3เนาะก็คือเรื่องของจรณะ15ส่วนบทที่4มีความสำคัญมากๆเพราะว่าเป็นตัวเดิน ทำ1ทำ2ทำ3ได้เนี่ยมันจะมารวมลงตัวแบบที่4คือบารมี10ประการเนาะ นั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยจะบอกให้รู้10 30ก็คือ10แรกคือกรรมบท10 12คือบารมี10 บารมี10นี้ทุกคนต้องรู้เพราะมันเป็นตัวเดินให้ถึงมรรคผลดังนั้นนักปฏิบัติจะไม่วิ่งง่วนอยู่กับสิ่งอื่นมาดูบารมีตัวเองว่าเราขาดตกบกพร่องอะไรเช่นทานบารมีเต็มหรือยังศีลบารมีเต็มหรือยังเนกขัมมะบารมีเต็มหรือยัง ปัญญาบารมีเต็มหรือยังอย่างเงี้ยครับอันนี้เราต้องไล่ของเราไปนั้นเห็นไหมงานมันเยอะเนาะไม่มีเวลาไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านแล้วล่ะนะ นั้นเต็มในความหมายคือพอใจ นะพอใจนั่นคือกำลังใจเต็มเช่นผมยกตัวอย่างทำบุญ1บาทกับทำบุญ100ทำบุญ100นี่เครียดเนาะเพราะว่าเรามีเงินประมาณไม่ถึง100นะ แต่ว่าทำบุญ1บาทมันเต็มใจอ่ะมันสบายใจทำแล้วมันไม่มีความอึดอัดไม่มีความเดือดร้อนเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเต็มด้วยกำลังใจนะไม่ได้เต็มด้วยกำลังเงินหรือมูลค่าเนาะอันนี้เราไม่ได้ดูมูลค่าเป็นหลัก แล้วก็พอได้ตัวที่4เสร็จเนี่ยมันจะไปรวมคำถามถัดมาคือเดินเดินเสร็จเหมือนเราขึ้นเครื่องอะถ้าเราไม่มี landing หรือเราไม่มีจุดลงเราก็ลงไม่เป็นดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านต้องให้รู้อันแบบที่5ก็คือเรื่องของสังโยชน์10นะสังโยชน์10เนี่ยเป็นตัวลงถ้าใครละสังโยชน์3ข้อแรกได้เนี่ยก็เป็นพระโสดาสกิทา5ข้อก็เป็นพระอนาคามี10ข้อคือเป็นพระอรหันต์ ดังนั้นเรามีตัวขึ้นแล้วก็ตัวลงดังนั้น10ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพรตปามาสราคะปฏิฆะรูปฌานอรูปฌานมานะอุทธัจจะแล้วก็อวิชชาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนเพราะถ้าเราไม่รู้เราจะไปละมันไม่ได้มองภาพออกไหมดังนั้น5แบบนี้สำคัญนะทุกคนถ้าจะเอาจริงเอาจังนะ นั้นที่นี่ถึงยึด5แบบนี้ไว้ก่อนคุณจะนั่งสมาธิได้ไม่ได้เข้าใจอะไรยังไม่เข้าใจอะไรไม่เป็นไรเลยแต่ให้ยึดตรงนี้ไว้ก่อนว่าเนี่ยเราจะเดินไปตามทางเส้นนี้เราจะได้ไม่หลงไง งั้นเราจะเดินแบบสุขวิปัสสโกคือดูลมดูลมอย่างเดียวแต่ก็ต้องไม่ทิ้งบททั้ง5นี้ไว้เพราะว่ามันเป็นเครื่องเดิน หรือจะเดินแบบเตวิโชจะรู้อดีตรู้อนาคตจะรู้กรรมของคนนั้นกรรมของคนนี้ก็ตามหรืออภิญญาอย่างไงก็ตาม ต้องไม่หลุดในแบบทั้ง5นี้ ทุกคนเห็นไหมบางคนเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์เยอะเนาะรู้วาระจิตอย่างแจ่มแจ้งเลยอย่างหมอดูเขาเก่งไหม เก่งแต่ทำไมเขายังไม่จบกิจ เนาะน่าสังเกตไหมตรงนี้เนาะ เขารู้หมดเลยนะอนาคตจะเป็นยังไงปัจจุบันจะเป็นยังไงอดีตคุณเคยเป็นอะไรมาเขาก็รู้หมดแต่คำถามคืออันนั้นมันเป็นการดูคนอื่นมันไม่ได้ดูตัวเองมันเลยแก้ตัวเองไม่ได้นะครับ ดังนั้นอันนี้คือท่านสอนให้เราดูตัวเองไม่ได้ให้ไปดูคนอื่นเราจะได้ยอมรับความจริงได้ว่าทำไมเหตุที่เกิดกับเราวันนี้มันถึงเป็นแบบนี้เรายอมรับมันได้ยังไงคนมาด่าเราทำไมเรา ถึงโดนด่าใช่ไหมถ้าเราไม่เข้าใจเราก็เป็นไงไม่พอใจไม่พอใจก็โกรธ แต่ถ้าคนเข้าใจเขาเป็นไง อ๋อเข้าใจละทิ้งก็ไม่มีอะไรมากมันเป็นเหตุของมันอย่างนั้นอย่างเงี้ย คือการใช้ วิชาในการละอวิชชามันใช้อย่างนี้แหละนะ นั้นถ้าใครอยากจะเอาจริงๆนะ 5แบบนี้แนะนำไปท่องไว้จะดีกับตัวเอง ถ้าสมมติว่าทำได้ด้วยก็จะดี ดังนั้นพระพุทธศาสนาจะมี3ขั้น ขั้นแรกคือปริยัติเรียนก่อน รู้ว่ามีอะไรบ้าง ขั้น2คือเอาไปปฏิบัติ ขั้น3คือเป็นปฏิเวทผลของการปฏิบัติ ดังนั้นถ้าเบื้องต้นเรายังไม่รู้ว่าจะปฏิบัติอะไร เราก็ไม่รู้ว่าจะไปเดินยังไงถูกไหม แล้วพอไม่รู้ปุ๊บผลมันจะเป็นยังไง เรายิ่งไกลห่างออกจากสิ่งที่เราจะได้เลยเนาะ ดังนั้นอันนี้คือหนทางนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อย เล่าให้ฟังอีกทีนึงเนาะ แต่วันนี้จะเป็นตอนเช้าเนี่ยจะสวดมนต์ทำวัดเช้า ตอนเย็นจะเป็นไม่ใช่ตอนเย็นตอนบ่าย เราจะเดินกรรมฐานแล้วนะ ใครเรียนอะไรมาก็ ค่อยๆเดินตามกันไปเนาะ เราก็ช่วยกันนะครับ ที่นี่เหมือนพี่เหมือนน้องนะ เราปฏิบัติเหมือนพี่เหมือนน้องช่วยเหลือกันเนาะ แล้วก็ประคับประคองกันไปนะ มีอะไรก็ ให้ช่วยก็บอกนะครับ อันไหนที่ไม่เหนือบากกว่าแรงเราก็ช่วยกันนะครับ เพราะว่าพวกเรามันก็ทุกข์เยอะอยู่แล้ว <laughs> ก็ เดี๋ยว ต่อไปนะครับ เราก็จะรวมกันอีกทีหนึ่งประมาณ 13 นาฬิกาเนาะ ก็ให้ทุกคนเคลียร์ตัวเองดีๆเนาะ ถ้าลุงง่วงก็งีบๆไปก่อน <laughs> พยายาม เพราะว่าเป็นโอกาสสำคัญเนาะ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราก็ตั้งใจเนาะ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพูดอันที่มีความสำคัญต่อการเดินจิตเดินใจของเราก็คือเรื่องของความเมตตาเนาะ ให้ทุกคนลองกลับไปคิดดูนะว่าตอนเนี้ยเนี่ยระหว่างกินข้าวเนี่ย ก็ทุกคนคิดว่าทุกคนมีเมตตาไหม ลองคิดดูคำว่าเมตตาของเรากับเมตตาของพระ ท่านต่างกันยังไงบ้างเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรา ลองคิดพิจารณาดูของเราก่อนนะ ที่เราบอกว่าเรามีเมตตาทุกวันนี้ เมตตาทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับ เราก็จะ เชิญชวนเหมือนเดิมนะ ถัดจากนี้ไปเนาะ จากอาสนะที่เรานั่งนะครับ ต่อไปให้เราลองใส่คำว่าสติลงไปหน่อย นะ ตอนนี้นั่งอยู่ให้รู้สึก สัมปชัญญะรู้ตัวว่านั่งอยู่ เดี๋ยวต่อไปเราจะเคลื่อนกายเนี่ย เคลื่อนกายของเราเดิน เหยียบย่าง แต่ละย่าง แต่ละย่างออกไปเนี่ย ก็ใช้คำว่าสติกำกับนิดนึงว่ากำลังเดินอยู่ เดินอยู่นะ ตอนนี้นะ แล้วก็ถ้าความคิดมันหลุดออกไป ก็ให้กำกับรู้หน่อยว่าออกจากฐานเราละ เพราะว่าฐานเรามันอยู่ในกายเราเนาะ เราก็ดึงกลับมานะ กินข้าวก็ค่อยๆกิน อย่างที่บอกพวกเรากินข้าวไม่ได้กินข้าว กินความคิด กินน้ำก็ไม่ได้กินน้ำ กินความคิดเนาะ นั้นเวลาทุกกิริยาบถของเราเนี่ย ลองใส่ความรู้สึกลงไปหน่อย มีสตินิดนึง จะยกจะเหยียบจะย่างอะไร แล้วก็ลองฝึกตัวเองซิวันนี้ เอาแค่วันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้มันจะขยายผลไปในวันต่อๆไปของเราคือทำอะไรบางอย่างให้ช้าลงหน่อย เช่นคิดก็คิดช้าลงได้บ้างไหม แต่ก่อนเราคิดเร็วเกินไป มันพลาดเยอะเนาะ พูดเนี่ย ก็พูดให้ช้าลงหน่อย เพราะว่าทุกอะไรก็ตามนะครับ ที่มันมาด้วยความเร็ว มาด้วยความที่เคยเห็นไหม ทำงานเร็วๆอ่ะ พลาดเยอะไหม เยอะ ถ้าเราทำอะไรที่มันละเอียดละเมียดละไมไปทีละน้อยละน้อยเนี่ย โอกาสพลาดมันมีแต่มันจะน้อยลง เหมือนเมื่อสักครู่เนี่ย เราเปรียบเสมือนกับตอนเราสวดมนต์ เราเหมือนเราได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระธรรมพระอริยสงฆ์ล้อมรอบเราอยู่ ขณะที่เราเปล่งเสียง เราค่อยๆปราณีตบทแต่ละบทที่เป็นคำสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย เราได้ใส่จิตใส่ใจใส่กายของเราในการเคารพนอบน้อม คุณของพระรัตนตรัย อันนี้แหละคือการใช้สติสมาธิในขณะที่เรากำลังทำอะไรอยู่ ทีนี้ผมก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนใส่ความมีความรู้ตัวเข้าไปหน่อย สติก็รู้ทัน รู้ตัวเอง เดี๋ยวมันก็เผลอแหละ แต่นิสัยเดิมเรามันจะอะไรผลักดันเราอยู่ตลอดเวลาให้เราเร่งรีบ เร่งรีบ เร่งรีบ ลองดูก็ได้เนี่ย เดี๋ยวสักพักนึงก็จะมีอะไรผลักดันเราว่า เดี๋ยวต้องรีบทำนั้น เดี๋ยวต้องรีบทำอันนี้ เดี๋ยวต้องรีบกินข้าว เดี๋ยวต้องรีบ ทำอย่างนั้น เดี๋ยวต้องรีบทำอย่างนี้ มันจะมีพลังงานบางอย่างดันหลังเราอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เรานั้นพลาดได้ง่ายนะครับ ดังนั้นวันนี้เชิญชวนฝึกด้วยการช้าลงหน่อย ช้าลง1สเต็ป 2คือใส่คำว่าสติรู้ตัวทั่วพร้อมคือสัมปชัญญะว่า กำลังนั่งอยู่ก็รู้ กำลังกินข้าวอยู่ก็รู้ว่ากำลังกินอะไร ทำอะไรอยู่ น้ำกินอย่างไร รสเป็นยังไง ข้าวหวาน ข้าวมัน ข้าวเค็ม มันเป็นยังไง ค่อยๆลิ้มรสมันไปหน่อย เอาวันนี้ วันอื่นจะเป็นไงก็ช่างมัน แล้วฝึกวันนี้ แล้วขยายผลออกไปใน7วันที่เราจะไปใช้ชีวิตในอนาคต เพราะว่าไม่งั้นแล้วนะ ผมบอกเลยว่ามันจะพลาดเยอะ พลาดเยอะมากๆเนาะ นั้นเดี๋ยวตอนนี้ทุกคนจะเคลื่อนตัวไปแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆใช้คำว่าสติเคลื่อน เคลื่อน เคลื่อนตัวไปทีละเล็กทีละน้อยนะ แล้วก็ทีนี้มีอันนึงที่ตอนทุกคนกราบพระใช่ไหม ผมขอ ให้ทุกคนน้อมนึกถึงอย่างนี้นะ การกราบสิ่งใดก็ตาม บางคนบอกว่าทำไมต้องกราบใช่ไหม คือสำหรับส่วนตัวเนี่ย การกราบแม้จะเป็นกราบคน กราบพระ กราบพระพุทธรูป กราบใครก็ได้ กราบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้น้อมนึกถึงว่าการกราบนั้นมันคือการลดมานะทิฐิเรา การที่คนคนหนึ่งจะยกมือไหว้ จะก้มตัวลงแล้วกราบลงเนี่ย มันอาศัยการลดมานะทิฐิของตัวเองเยอะมาก เพราะว่าถ้าคนมีมานะทิฐิเยอะ มันจะทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยนะ แต่ทุกครั้งที่เราทำได้เนี่ย ให้เราน้อมนึกในใจว่าเนี่ยมันชนะตัวเราเองนะ การกราบครั้งหนึ่งจิตใจเราอ่อนลงไปได้ แล้วทำให้มานะทิฏฐิของเรามันลดลงไปได้เนี่ย นั่นคือการฝึกที่ละเอียดอ่อนมากๆ นั้นเบื้องต้นถ้าเรายังกราบสิ่งที่หยาบๆไม่ได้ เราก็ต้องกราบสิ่งสูงสุดก็คือพระพุทธรูปใช่ไหม อันนี้เราไม่ค้างไม่คาใจเนาะ ถูกไหม ทีนี้พอจิตของเรามันมีความละเอียดมากขึ้นมากขึ้น มันจะเริ่มทำได้มากขึ้น นอกจากสิ่งที่เราเริ่มไม่สงสัย มองภาพออกไหม นั่นคือผลของการลดมานะทิฏฐิของใจเรานะ นั้นทุกครั้งที่เรากราบพระพุทธรูปก็ดี กราบสถานที่ตรงไหนก็ดี ให้เราน้อมในใจของเราว่าทุกครั้งที่เรากราบไปอะ ไม่ใช่สิ่งข้างนอกได้ประโยชน์นะ สิ่งข้างในใจเรานั่นคือการลดมานะทิฏฐิเราลง ยิ่งเราลดมานะทิฏฐิเราได้มากเท่าไหร่ มันยิ่งจะทำให้ใจของเรารองรับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้มากเท่านั้น ดังนั้นสำหรับส่วนตัวเอง เราเป็นหมอก็จริงนะ จะเป็นหมอจบเฉพาะทาง sub-specialist สาขาไหนก็แล้วแต่ความเป็นหมอคือความเป็นหมอ ไม่ได้เป็นก็ไม่ได้ต่างกันนะ เป็นคนเหมือนกัน มีกิเลสตัณหาอุปทานอกุศลกรรมเหมือนกัน ดังนั้น หรือแม้แต่กระทั่งอาชีพอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นนี่มันเป็นเรื่องของโลกธรรมทั้ง8ดังนั้นสำหรับตัวผมนะ ผมก็จะสอนตัวเองเสมอว่าการที่เราฝึกกราบ มันคือการลดมานะทิฏฐิเรานะ สมมติว่าเราณวันหนึ่งเราไปกราบสิ่งที่คนมองว่ากราบได้ยังไงเนี่ย เราไม่ได้มองว่ากราบได้ยังไงนะ เรามองว่าเราอ่ะมีมานะทิฏฐิเยอะได้ยังไง มองภาพออกไหม บางคนเห็นเจดีย์เราก็ไม่กล้าจะกราบ เพราะว่าเห็นเป็นอิฐเป็นปูน แต่ผมมองว่าถ้าผมกราบสิ่งนั้นได้ แสดงว่าผมสามารถลดมานะทิฏฐิผมลงได้มากๆได้เหมือนกัน หรือบางคนไปไหว้พญานาคหรืออะไรเงี้ย บอกว่าเนี่ยสัตว์เดรัจฉานนะ แต่ในความหมายนั้นคือถ้าเราสามารถจะกราบสิ่งที่เรียกว่าคนอื่นกราบได้ยากอะ แล้วเราทำได้เนี่ย สิ่งที่ลดคือมานะเรา ไม่ใช่ว่าพญานาคท่านจะสูงส่งขึ้น ท่านก็มีคุณธรรมความดีเหมือนเดิม เหมือนท่านมีนั่นแหละ ถ้าเรามองกลับกันพญานาคท่านรักษาพระศาสนานี้ได้มากกว่าเราด้วยซ้ำนะ พญานาคท่านปกป้องพระศาสนานี้ได้มากกว่าเราด้วยซ้ำ เราเองต่างหากที่กำลังทำลายพระศาสนาด้วยการปฏิบัติของเราที่ไม่ถูกต้องตามพระธรรม นั้นถ้ามองกลับกันแล้วผมคิดว่าอันเนี้ยผมกราบได้ เห็นไหม กราบได้เพราะอะไร มานะเราลง นี่ทุกคนต้องเอาไปคิดอย่างนี้นะ ลองเอาไปทบทวนดีๆ ดังนั้นทุกครั้งแห่งการกราบปราณีตค่อยๆกราบบรรจงลงไป นั่นคือการฝึกของหยาบก่อน แล้วค่อยนำไปสู่ของละเอียดนะ ตั้งใจฟังนะ อันนี้คือการปฏิบัติจริงๆ เพราะว่าไม่งั้นแล้วทุกคนจะคิดเอา เอาเองเอา อันนี้ไม่ได้ผล ดังนั้นตอนเนี่ยเราจะกราบใหม่ละ กราบแบบใหม่ใช่ไหม เมื่อเช้ากราบแบบนึง เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราจะกราบลาภะ เราลองดูซิ ว่าตอนนี้เราค่อยๆบรรจงปราณีตมีอิริยาบถในตัวเอง รู้สึกตัวว่ากำลังโค้งตัวยกมือไหว้ กำลังกราบด้วยความช้าๆลงหนึ่งสเต็ป แล้วก็ปราณีตยกมือขึ้นกราบ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าดีไปกว่านั้นคือกราบครั้งที่หนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้าที่สองนึกถึงพระธรรมที่ทำให้เราได้สามารถจะทำสิ่งตรงนี้ได้และสามคือครูบาอาจารย์เราถ้าไม่มีครูบาอาจารย์เราก็สอนเรามันทำแบบนี้ลำบาก ดังนั้นถ้าเราน้อมอย่างนี้เสมอผมเชื่อว่าการกราบครั้งนั้นได้อานิสงส์สูง นอกจากเคารพคุณของพระรัตนตรัยนอกจากจะทำให้ใจมานะทิฏฐิเรามันลดลงได้เนี่ยผลของการปฏิบัติเรามันจะเกิดนะผมฝากไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยว 13 นาฬิกานะทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเจอกันเดี๋ยวเราจะมาทำกรรมฐานกันเดี๋ยววันนี้จะพูดเรื่องที่ละเอียดนิดนึงตั้งใจฟังนะ ตั้งใจฟังให้ดีๆเพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้ทุกคนเข้าสู่มรรคและผลได้ง่ายด้วยนั่นคือการเดินเมตตาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเดินเมตตาของพระริยเจ้าท่านจะเดินกันยังไง นะแล้วทุกคนลองไปเทียบดูในระหว่างกินข้าวในช่วงนี้ลองคิดว่า ลองถามใจตัวเราเองก่อนเป็นบททดสอบว่าเรามีเมตตาเนี่ยที่เราบอกว่าเรามีเมตตาเนี่ย ประมาณไหน เดี๋ยวพอเรามาฟังตอนบ่ายกับฝึกไปด้วยแล้วเราไปเทียบดูซิประมวลผลดูซิว่าเราอยู่จุดไหนพอเราทำอย่างนี้ได้เราจะรู้ว่าเราต้องเร่งรีบไหม หรือเราจะทำเหมือนเดิมอยู่ อันนี้นะฝากนะนั้นวันนี้ทุกคนกลับไปทุกคนจะได้บทเรียนบทนี้ไปแล้วลองไปฝึกนั่นคือผลของการปฏิบัตินะเดี๋ยวต่อไปเราลาพักพร้อมกันนะครับนะ